ก็สวัสดีครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยทีเดียวเชียวนะคลิปนี้ก็จะ พาไปที่แปลง นะที่เราจะเทดินจะเป็นไงเดี๋ยวเจอเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่มาดูกันนะเดี๋ยวไปดูแปลงที่เราจะเทกันว่าเป็นไง นะระหว่างรอเอ่อไปที่แปลงนะเราจะมาพูดถึงความรู้สึกในการขับขี่นะ กระบะดั้มนะบรรทุกดินนะโดยรวมนะน้ำหนักน้ำหนักดินโดยรวมนะผมกล่าวว่าประมาณสักสามตันนิดๆนะสามตันร้อยประมาณนั้นนะ ไม่เคยชั่งเหมือนกันนะมีโอกาสเดี๋ยวจะไปชั่งว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่ นะจะได้พูดคุยในคลิปกันถูกนะแต่นี่ผมกากาเอานะ ประมาณสามตันแหละนะแน่นซะเหลือเกินนะทั้งดินทั้งหิน <coughs> เอาความรู้สึกในการขี่เป็นไงโชเฟอร์มึงบอกน้องเขาหน่อยดิ
มันย้วย มันเหมือนมันย้วย
ยังไงนะ
ย้วย
ย้วย
โครงเครง
มันยวบยวบย้วยย้วยโครงเครง
ยบยบโคยโคยโครงเครงโครงเครง
นะแหนบมันนุ่มนะนี่ข้อดีของแหนบนุ่ม นะ ก็คือ ขับรถเปล่าเนี่ยไม่ดีดไม่เด้งไม่กระดอนไม่กระด้างนะครับ แต่ข้อเสียนะก็คือมันจะบรรทุกหนักๆเนี่ยรถมันจะยวบย้วย โยกเยกนะ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะต้องทำใจนะ แต่สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็บอกช่างเอาว่าจะเอาแหนบแบบไหน นะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยทำแบบนี้แล้วก็ใช้ได้นะ happy นะ ส่วนมากเราก็ไม่ได้บรรทุกตลอดเวลานะเราต้องมาเฉลี่ย เฉลี่ยการใช้งานนะว่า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  <laughs> แผ่นติดครับขอไปแผ่นติดแผ่นติดว่าเออเราเนี่ยใช้งานแบบไหนมากกว่านะเหมือนรถคันนี้เนี่ยทำดัมนะบรรทุกกี่เปอร์เซ็นต์ นะขับรถเปล่ากี่เปอร์เซ็นต์นะส่วนตัวผมเนี่ยก็ห้าสิบห้าสิบเลยนะรถนี้เนี่ย ก็คือแทบจะไม่ค่อยได้บรรทุกตลอดนะนานๆจะได้บรรทุกทีนะส่วนมากเราก็ไปเที่ยวกันนะรถก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน <laughs> พูดเล่นนะ ก็คือห้าสิบห้าสิบนะทำแหนบแบบนี้นะบอกช่างเขาทำแบบแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับเราก็แค่มาบอกประสบการณ์ ให้ฟังกันเฉยๆนะแบบนี้มันก็ขับได้นะ นะถ้าอยากให้ดีเนี่ยก็ไปหาโช้คแข็งๆมาใส่ก็ก็เอาอยู่นะผมมองว่าเอาอยู่แล้ว นะหรือว่าใครที่ต้องบรรทุกตลอดเนี่ยก็แนะนำ ให้ทำแหนบแบบ บรรทุกแข็งๆไปเลยนะไม่ต้องดงต้องดัดต้องรีดอะไรมันนะ นะเครื่องรีดอะไรนะ
เครื่องเครื่องรีด
กูจะโดนบอกว่าเนี่ย
เครื่องเครื่องรีดปลาหมึก
ที่มีกระแสดราม่าอยู่ในช่วงนี้นะแม่เจ้าเครื่องรีดปลาหมึกคืออะไรนะผมไม่รู้เหมือนกัน
ของ
<laughs> นะก็ เรื่องของอูเขานะไม่ใช่เรื่องของผม <laughs> ดู
เสร็จแล้ว
นะ ก็รถดีๆบางคนก็เอาไปทำให้เสียนะเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นะ ก็เรื่องของเขานะตังเขานะไม่ใช่เรื่องของเรานะเราก็อย่าพูดมาก <laughs> เดี๋ยวจะเจ็บคออีกนะเอาเป็นว่านี่ก็เฉลี่ยการใช้งานนะสำหรับคนที่ออกรถตอนเดียวทำกระบะดั้ม นะแล้วก็เน้นใช้งานเป็นหลักเลยนะแหนบเนี่ยก็ต้องอัดแหนบแข็งไปเลยนะแหนบสิบมิลแหนบหกล้อสิบล้ออะไรคุณก็ใส่ไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใช้แบบนี้นะแบบผมเนี่ยก็คือขับไปรับลูกได้นะครับขับไปทำงานก็ดี นะแต่ก็อาจจะดีไม่สุด มันก็ ก็ต้องเลือกเอานะส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะมันใช้เราเนี่ยใช้รถได้หลากหลาย นะ รถคันหนึ่งเนี่ยมันต้องทำได้หลายอย่างนะ ไปตลาดก็ได้ไปส่งลูกก็ดี
บินได้ไหม
บินไปหาเตียม
เอาบอกทำลายหลายอย่าง
นี่ดูหน้ามัน ไอ้ชิบหายเหี้ยนี่คนตีชิบหายเลย นะโอเค นะลองดูนะนี่ถนนคอนกรีตก็ดึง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 ดีนะก็ใช้ได้ใช้ได้ นะ มีตังเดี๋ยวจัด sub tank มาใส่เลยนะแม่เจ้าน้ำลายกระฉูดกันเลยทีเดียวเชียว ถ้า sub tank เนี่ยโอ้โหน่าจะมันนะ
มันรถใช่ไหมมันตังเนี่ย
อืมมันตังที่ได้เสียไปหรือเปล่า นี่ก็ถึงแปลงแล้วนะเอาเดี๋ยวไปดูแปลงกัน นะเมื่อเราถึงแปลงเนี่ยเราจะเข้าโฟโลนะเพราะค่อยๆไต่ไปนะ รถจะได้ไม่ช้ำเดี๋ยวให้ ลงก่อนแป๊บนึง มึงจะถอยยาวเลยโดดน้ำท่วมหมดแล้ว โอ้โหแปลงนี้น้ำท่วมอีกแล้วเช่นเคย นะครับ แปลงชายทะเล คือของเราต่ำสุดแล้วนะครับ ของเพื่อนเนี่ยถมเป็นหมู่บ้านไปหมดแล้วนะของเราเป็นปาล์มอยู่เลยมาเลยตรงมาเลยนะ มาเลยมาเลย เดี๋ยวก็กลับรถเอานะแปลงนี้จะกะว่าจะถมสักสองรถ ดำรีโวนะ หยาบๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวต้องไปทุกปาล์มอีกเอาไม่ทันนะวันๆ นี่คุณดูสภาพแปลงนี่โอ้โหแม่เจ้า พื้นที่ต่ำกว่าเพื่อนเลย เอาหัวไปทางนู้นแล้วก็ถอยมา อะไรของมันเนี่ย น้ำท่วมนะ เว้ยมึงเอาหัวไปทางนู้นแล้วก็ถอยเข้ามา นั่นไงนั่นเลยง่ายไงนั่นเลย ยิงดิฟไปนู่นก่อน รถหนักนะนี่ อันตรายอันตราย ไปนู้นแหละมึงก็ต้องไปทางนู้นแล้วแหละแม่เจ้าจมแล้วเฮ้ยรถหนักครับ รถหนักเนี่ย ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย มาอีกมาอีกเร่งเครื่องหน่อย มาอีกมาอีกมาเลยมาเลยมาเลย เร่งเครื่องเยอะๆขับเหมือนรถไม่มีแรงเลย หนักจริงๆท่านนี่ดู รถพวกนี้นะ มาอีกอ๋อเดินหน้าไป รถพวกนี้นะ มันทุกสามตันเนี่ยผมมองว่าโอ้โหก็ สุดๆของมันแล้วนะ นะถ้าทางดำไม่ว่านะแต่ทางเอ่อในสวนแฉะๆแบบนี้ไปอีก ทางแฉะๆแบบนี้นะโอ้โหแบบ นะโคตรทรมานรถไปอีกไปอีก อีก อีก อีกอีกนิดนึง <coughs> ต่อเทเลย ค่อยๆก่อน ไม่ต้องเดินหน้านะเนี่ย ถอยหลังมานิดนึง อีกอีกถอยหลังมาอีก พอพอพอ พอแล้ว ไอ้ชาลังกะ เราต้องเอารถไถมาดันใช่ไหม เอ่อไปเทข้างหน้าก่อนไหม สรุปต้องลากเทรลเลอร์เอารถไถมาอีกแล้วเช่นเคยแม่เจ้า ทำไมอ่ะ
คือเทลาดลง
มัน มันอันตรายมันอันตราย ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ลากเทรลเลอร์มาแปลงนี้อยู่ไกลบ้านด้วยนะ เอาจอบมาก็ได้นะ ไปไปเทข้างหน้าได้นิดหนึ่งก่อนไป
ถอยชนเลยได้
ชนไม่ได้มันก็ขึ้นบนนะอะไรของมึงเนี่ย
อะไรก็นั้นให้ขึ้นบนเลยดูดิ ดูก่อนดูก่อน ดูดิมันติดเลย
มึงค่อยๆมึงลงจกหน่อยดิ เออ มึงถอยมาก่อนแล้วค่อยเทถอยมาอีกอีก อีกมันจะชนเลยเออมาอีก พอแล้วเดี๋ยวไม่ได้นะมันติดติดติด ไม่ได้ติดติดเพลาแล้วเออเทแต่แค่นั้น เทก่อน
แล้วดิ
ได้แล้วได้แล้ว เท
โอ้ยหมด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 
อะไรของมันเนี่ย นี่ดูน้ำ ผมจะถมเฉพาะทางขึ้นพอนะครับ ตรงนี้มันจะแฉะนั่นนี่บริเวณนี้แฉะ ไม่ต้องถอยแล้วพอแล้ว มันไม่มีที่ให้รถยืนแล้ว เทหมดเลย มึงไม่ต้องถอยแล้วถอยไม่ได้แล้วมันลึกแล้วพอเนี่ยมึงเทหมดเลย อีกยกสูงอีก ยกยกเลย กูให้มึงยกไม่ใช่มึง โอ้ยหมดหมดหมด โอเคไป ไปหาตี <laughs> เหี้ยนี่กวนตีนจริง นี่ครับดูหน้าไว้นี่ นี่คือตัวกวนตีนประจำช่องเรากันเลยทีเดียวเชียว โอเคหมดแล้วนั่นเดี๋ยวต้องไปเอาอีกรถดิโอ้โหต้องต้องใช้แทรกเตอร์ดีแหละไม่ไหวนะตอนนี้ เดี๋ยวจอมานะ มึงอย่าถอยเดี๋ยวเราไปถูกหินถูกอะไรอันตรายโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนั่นนี่เนื้อ
อะไรของมึง
เนื้อหินถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม